หมอปลายเชื่อเรื่องเสียงคล้ายแตงโมพร้อมเตือนเรื่องนี้ ยังขนลุกหวั่นเกิดเหตุนี้ สืบเนื่องจากเรื่องราว5มิสแกรนด์และครูริต้าจำลองสถานการณ์ตกน้ำของแตงโมนิดา ซึ่งน้องนิวหยกมิสแกรนด์ชุมพรเผยได้ยินเสียงผู้หญิงนับว่า 1 2 3 ทำให้ตนปล่อยตัวลงน้ำ แต่สุดท้ายมารู้ว่าไม่ใช่เสียงปล่อยคิว ทำให้ต้องขึ้นมาจำลองใหม่ จนเกิดความสงสัยว่าเป็นเสียงแตงโมหรือไม่ ล่าสุดหมอปลายพายกระซิบเผยว่าจำลองเหตุการณ์แตงโมเคยบอกไปแล้ว ควรจะหยุดบ้าง ควรจะระวังบ้าง เพราะการเสียชีวิตของคุณแตงโมไม่ใช่การเสียชีวิตที่ปกติ ในส่วนของวิญญาณค่อนข้างจะแรง การไปจำลองสถานการณ์ตนเชื่อเลยว่าคนที่ไปอยู่ตรงนั้น ใจเด็ดที่สุด กล้าที่สุด เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าตัวตายตัวแทนเกิดขึ้น และการมีน้องคนหนึ่งได้ยินว่า 1 2 3 ตนก็เคยได้ยิน ปายก็คิดว่าก็น่าจะใช่ ก็ขนลุกอยู่ รู้สึกว่าพลังของพี่แตงโมค่อนข้างที่จะกว้าง ความแรงน่าจะมีการเคลื่อนไหว มีการย้ายหลายจุด อีกอย่างปายเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน การมีสื่อสารมีเสียง ปายค่อนข้างเชื่อ